ก็จะอ่านยากเล็กน้อยนะครับ ก็คือโดยคร่าวๆก็คือ
He is a village and project.
ที่ 6นายสุเมธศศิธรนายกเป็นประดังเตียสุรานนท์ นายอนันต์กลามังเสดโรงเรียนส
ผมครับ นายทหารกิจการพลเรือนของกรมทหารราบที่5นะ
เพื่อน หัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจ ประชาชนมาเลเซีย
ในการดำเนินการปลูก ตามแนวทางพระราชดำริความร่มรื่นสวยงาม สามารถพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวตลอดจนพื้นป่าที่เกิดขึ้น ยังสามารถใช้เป็นพรมแดนธรรมชาติได้ส่วนราชการและร่วมปลูกต้นไม้ตามลำดับต่อไปครับ
ปรามฟื้นฟูรณรงค์ความเข้าใจ ให้ประชาชน แล้วก็ในนามของกองทัพภาคที่ 4ผมขอขอบคุณผู้นำท้องถิ่นรวมถึงประชาชนในพื้นที่
พลทหารปลูกด้านบนหลังเวทีรับกล้าไม้แล้วไปปลูกบนด้านบนหลังจะให้สัมภาษณ์ท่านประธานในพิธีนะครับขอเชิญบริเวณที่เต็นท์นิทรรศการนะครับขอเชิญที่บริเวณหน้า
Yang kita berikan tadi di atas arena dan kita akan menanam bersama-sama dan sekali lagi dan terima kasih.
ครับพื้นที่เรายาวไปถึงตามแนวธงนะครับขอน้องๆได้ พบเพลงชาวบ้าน